ทำอะไรจ้าวันนี้
Musakhan.
ทำมูซักคั่นนี่คืออะไรลูก
Chicken breast.
ไก่อกไก่ฉีกจ้ะเพื่อนๆวันนี้ลูกสาวทำอาหารอีกแล้วค่ะ หั่นหอมเสร็จเรียบร้อย ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามเลยกุมค่ะวันนี้ก็รอมฎานวันที่สี่แล้วเนาะ ตอนนี้กำลังจะออกไปซื้ออาหารค่ะไม่ได้ทำอะไร ลูกสาวเขาก็ทำค่ะทำนิดหน่อยเป็นอาหารแบบเหมือนอะคล้ายๆอาหารว่างออเดิร์ฟอะไรเงี้ย มันจะเป็นเขาจะชื่อเอ่อโมซักคันเนาะปกติเราก็ซื้อแต่วันนี้ลูกสาวเป็นคนทำเนาะ เขาจะทำนิดหน่อยเดี๋ยวกลับมาถ่ายให้ดูค่ะว่าลูกสาวทำอะไรแต่ว่าตอนเนี้ยเรากำลังจะไปซื้ออาหารก่อนค่ะ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสี่โมงกว่าๆเนาะเราต้องรีบออกไปค่ะเพราะว่าประมาณหกโมงกว่าก็จะได้ทานอาหารมื้อแรกของวันเนาะแล้วถ้าเป็นช่วงนั้นนะเราออกมาเลทหรืออะไรเงี้ยคนจะเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ร้านแบบเหมือนอาหารเขาอาจจะแบบไปร้านที่เราเคยไปอ่ะอาหารอาจจะหมดได้เนาะตอนนี้เราก็ถ่ายวิวข้างทางแต่เดี๋ยวจะแวะไปเติมน้ำมันก่อนค่ะ โอเคเนาะ ค่ะก็เป็นร้านร้านเดิมนะคะร้านเดิมที่เราเคยมาซื้อกูซี่แต่ครั้งนี้เราซื้อฮาริสด้วยค่ะฮาริสก็คล้ายๆโจ๊กคล้ายๆอะไรแต่ว่าเขาจะเป็นแบบแน่นๆหนึบๆหน่อยเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้าน อันนี้ของที่ได้มาเนาะเราก็มาร้านต่อไปค่ะเราจะมาซื้อฟรีดค่ะ ดูช่วงนี้ประมาณนี้ก็รถก็จะติดๆหน่อยเนาะอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าต่างเนี่ย <laughs> ดู ต่างคนต่างออกมาซื้ออาหารถ้าใครร้านไหนที่แบบเหมือนเขาไม่บ้านไหนไม่ใช่ร้านบ้านไหนที่เขาไม่ทำเองอะไรประมาณนี้เนาะส่วนมากก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะบอกว่าคิดผิดนิดนึงที่เข้ามาสายในปกติเราออกสายนอกตรงนู้นก็ได้นะเราเข้ามาสายมันจะมีสองสายเนาะเราเข้ามาสายนี้ก็เลย รถติดหน่อยค่ะ ค่ะเพื่อนๆช่วงรอมฎานหน้าร้านของร้านแต่ละร้านเนาะที่ขายอาหารเป็นแบบเหมือนรีสอร์ท cafeteria นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบของพวกนี้ค่ะที่เป็นแบบเหมือน อะไรอะเป็นแบบของทอดทั้งหลายแหล่เนาะเขาจะเป็นแบบเหมือนซัมบูซ่าบัฟโฟล่านู่นนี่นั่น spring roll ไส้ผักไส้เนื้อไส้ไก่ไส้อะไรสารพัดไส้เลยค่ะตอนนี้ช่วงนี้โอ้โหขายดีแล้วก็แบบคนจะแบบคึกคักคึกคักมากมายค่ะเพื่อนๆสรุปเรายังไม่ได้ฟรีดเลยเมื่อร้านเมื่อกี้หลายร้านเลยแถวเมื่อกี้เนาะถามบอกเออมีฟรีดไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโอ้ฟรีดหมดค่ะ เรามาแบบเหมือนคิดว่าเรามาน่าจะมาช้าไปเนาะ ถ้าเป็นกลางวันของรอมฎานที่นี่นะ กลางวันตอนเช้าถึงกลางวันนี่จะแบบอืมแบบเงียบมากแบบเป็นอะไรที่แบบเงียบเงียบมากๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นกลางคืนนะโอ้โหคึกคืนมากเลยร้านอาหารร้านนู่นนี่นั่นเขาจะเริ่มเปิดเนาะ แบบหลังก่อนที่เอ่อ ฟัตัวนะคะหมายถึงเรากินอาหารมื้อแรกของวันอะไรเงี้ยประมาณแบบเริ่มประมาณหกโมงกว่าๆเนี่ยร้านเขาจะเริ่มเปิดแล้วเนาะเพราะว่าเราจะกินอาหารประมาณตอนนี้วันนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าหกโมงครึ่งหกโมงสามสิบกว่านาทีอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคเพราะว่า จะบอกเวลาแบบเหมือนตายตัวตายตัวไม่ได้เขาต้องดูตามตะวันดูตามอะไรเงี้ยเวลาเขาก็จะแบบเลทไป นาทีสองนาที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 อะไรเงี้ยของในแต่ละวันละวันละวันอะไรเงี้ยเนาะเราบอกแบบเวลาที่แบบ fix เลยก็ไม่ได้เนาะ สรุปเราก็ยังไม่ได้เลยฟรี <laughs> เราก็มาซื้อไอ้มะชีค่ะเป็นพวก เดี๋ยวไปเปิดให้ดูดีกว่า <laughs> ว่าพูดน่าจะผิดแน่นอน ค่ะอันนี้ก็เป็นอาหารที่เราสั่งมาด้วยเนาะ <laughs> อาหารที่สามีบอกว่าให้ซื้อไม่ได้นะเราได้อย่างที่เราอยากซื้อ อันนั้นไม่มีค่ะฟรีดฟรีด หลายร้านเลยถามแล้วเขาบอกหมดหมดอะไรประมาณนี้เนาะตอนนี้เราก็จะกลับไปบ้านแล้วค่ะไปจัดจานจัดอะไรก่อนเนาะ โอเคจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูว่าเราซื้ออะไรมาวันนี้ ค่ะอันนี้คือมูซักคันเนาะ อันนี้กลับมาลูกก็ห่อเสร็จเรียบร้อยตอนนี้กำลังเปิดไฟให้เขาอบอยู่ค่ะ ค่ะตัวนี้ค่ะที่ลูกทำเป็นไส้เนาะ ค่ะแล้วนางก็กวนซุปไว้ให้ด้วยเนาะ ค่ะอันนี้คือกูซี่ที่เราไปซื้อมาเนาะ ก็จะเป็นไก่เป็นตัวตัวมาเป็นแบบนี้เนาะ ค่ะอันนี้คือฮาริส นี่ เป็นคล้ายๆโจ๊ก บอกไม่ถูกอ่ะเป็นแน่นๆคล้ายๆโจ๊กมีเม็ดเดือยเม็ดอะไรมีไก่มีอะไรเนาะ ค่ะอันนี้เป็นสลัดเขาเรียก ไฟตูช แต่ว่าเขามีเนี่ยพวกเนี้ยวางอยู่ข้างบนเนาะอันนี้ก็เป็นสลัดอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า ทาบูล่ะ ทำมาจากเอ่อบักดูนิสเนาะ พาสลีย์อะไรประมาณนี้ ค่ะแล้วเราก็สั่ง chicken kebab มาหนึ่งถาดด้วยค่ะอันนี้เป็นกระบาบไก่ ค่ะอันนี้ก็เป็นมะชีค่ะ มหาชีมันจะมีแบบเหมือนข้าวหมก เอ้ยข้าวหมกข้าวห่อใบองุ่นข้าวห่อใบกะหล่ำปีอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยแล้วเขาก็จะมีพวกฮัมมูสมีกระเทียม มี แก้เลี่ยนนะคะไอ้ผักดองอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะอาหารของเราวันนี้เนาะเดี๋ยวจะจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ แกะกล่องมาอาหารของเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ได้แกะ อันนี้ไม่ได้เอาออก เพราะว่าขี้เกียจล้างจาน <laughs> ง่ายดี โอเค นี่เราก็จะ enjoy อาหารมื้อนี้กันแล้วค่ะ Thanks for watching นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามบายบ๊ายบาย รอมฎานคารีมค่ะ day four อันนี้มูซักคั่นที่ลูกทำเนาะ เพิ่งจะสุก แล้วเขาก็จะมีซอสอันนี้ด้วย เราก็ใช้ dip เอาค่ะ จิ้มจิ้มเอาเนาะ อันนี้เป็น loaf เออโยเกิร์ตค่ะ โอเค